สำหรับศึกเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่จะมีขึ้นในต้นปีหน้านั้นถือว่าเป็นศึกสำคัญของพรรคประชาธิปัตย์นะคะที่จะต้องรักษาเก้าอี้เอาไว้นะคะเพราะว่ามีผลต่อการเลือกตั้งสสกทมในระยะยาวทีเดียวส่วนทางด้านของพรรคเพื่อไทยก็ต้องอาศัยจังหวะในการช่วงชิงคะแนนจากคนกรุงเทพค่ะโดยเฉพาะการป้องกันน้ำท่วมที่วันนี้ก็ยังคงมีความหวาดผวาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะคะเราจะไปติดตามประเด็นนี้ค่ะจากคอลัมน์อัปเดตค่ะ
คอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์ข่าวสดเรื่องสัญญาณแรกศึกผู้ว่ากทม ถึงแม้ว่าแผนทดสอบการระบายน้ำผ่านระบบคูคลองในกรุงเทพมหานครจะเห็นผลได้ไม่ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องด้วยฟ้าฝนไม่เป็นใจทำให้การทดสอบระบายน้ำฝั่งตะวันออกของกรุงเทพต้องยกเลิกไป แต่ที่ประชาชนโดยเฉพาะชาวกรุงเทพเห็นชัดเต็มตาก็คือแผนทดสอบการระบายน้ำได้แปรรูปกลายเป็นเกมช่วงชิงคะแนนเสียงระหว่างรัฐบาลกับผู้บริหารท้องถิ่นกรุงเทพที่อยู่กันคนละฟากฝั่งการเมืองเริ่มจากการจัดนิทรรศการมุ่งมั่นทำงานบริหารจัดการน้ำเพื่อประชาชนระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม กันยายน ณ ศูนย์การประชุมบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ลาดพร้าวรัฐบาลประสบความสำเร็จอย่างสูงในการเรียกขวัญประชาชนและความเชื่อมั่นจากนักลงทุนต่างประเทศกลับคืนมาหลังเหตุการณ์อภิมหาอุทกภัยปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่ทันทีที่รัฐบาลประกาศทดสอบระบบการระบายน้ำผ่านคูคลองในกรุงเทพมหานครในวันที่ ห้า และ เจ็ด กันยายนทั้งที่การทดสอบในเชิงวิชาการภายใต้การควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิดของผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำแต่ก็ไม่วายที่ฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลจะฉวยโอกาสหยิบยกมาเป็นประเด็นทางการเมืองอาศัยกระแสคนกรุงที่บางส่วนยังไม่หายหวาดผวาจากน้ำท่วมใหญ่ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ต่อแขนต่อขาวาดภาพหลอกหลอนว่าการทดสอบระบบระบายน้ำครั้งนี้อาจทำให้บ้านเรือนประชาชนที่อยู่ริมคลองที่รัฐบาลปล่อยน้ำไหลผ่านต้องเดือดร้อนถูกน้ำท่วมโดยไม่จำเป็นแต่พอนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรตลอดจนนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำอย่างนายรอยนจิตดอนประธานผู้ควบคุมการทดสอบต่างยืนยันการทดสอบจะปล่อยน้ำเพียงร้อยละสามสิบของศักยภาพคูคลองที่จะรองรับได้จึงไม่มีความเสี่ยงในเรื่องน้ำท่วมแน่นอนแล้วรัฐบาลพร้อมสั่งหยุดทดสอบทันทีหากมีฝนตกลงมาในปริมาณเกินเกณฑ์กำหนดดังจะเห็นได้จากการทดสอบระบบคูคลองเมื่อวันที่ ห้า กันยายนในพื้นที่กรุงเทพมหานครฝั่งตะวันตกที่ผ่านพ้นไปอย่างราบรื่น จากนั้นเมื่อมีฝนกระหน่ำหนักลงมาในวันที่ หก กันยายนรุ่งขึ้นรัฐบาลก็ประกาศยกเลิกการทดสอบคูคลองฝั่งตะวันออกของกรุงเทพทันที ทุกอย่างกระจ่างชัดว่าใครที่คำนึงถึงประชาชนเป็นหลักไม่ว่าจะเดินหน้าทดสอบหรือสั่งหยุดการทดสอบทันทีที่เห็นว่าอาจสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนในจังหวะการเมืองกำลังก้าวเข้าสู่โหมดการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมีการพยากรณ์แบบฟันธงว่าปีนี้น้ำจะไม่ท่วมหนักอย่างปีที่แล้วโดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพเชื่อว่ารัฐบาลจะเอาอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะด้วยเพราะได้กำหนดแผนบริหารจัดการป้องกันไว้อย่างดีหรือเป็นเพราะมรสุมพัดผ่านเข้าประเทศไทยน้อยลูกกว่าปีที่แล้วก็ตามหากผลออกมาว่าคนกรุงไม่ต้องการหวนกลับไปใช้ชีวิตในศูนย์ผู้ประสบภัยไม่ต้องพายเรือท้องแบนแทนขับรถยนต์ไม่ต้องประทังชีวิตด้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกับปลากระป๋องแน่นอนว่ารัฐบาลต้องโกยคะแนนไปเต็มๆตรงนี้ต่างหากที่ฝ่ายตรงข้ามต้องหวาดกลัวเป็นอย่างยิ่งและต้องหาทางตัดแต้มรัฐบาลทุกวิถีทางเท่าที่ทำได้แม้บางเกมจะสุ่มเสี่ยงต่อการถูกมองว่าดีแต่เล่นเกมการเมืองก็ตามตัวอย่างล่าสุดคือกรณีทดสอบการระบายน้ำผ่านกรุงเมื่อวันที่ ห้า และ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งถือเป็นภาคต่อจากเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นการไล่เตะสกัดฝ่ายตรงข้ามและกักตุนคะแนนเสียงไปพลางๆทั้งที่จะว่าไปแล้วทั้งสองพรรคคู่แข่งก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะส่งใครลงสมัครชิงผู้ว่ากทมรอบต่อไปถึงล่าสุดจะมีกระแสข่าวจากพรรคประชาธิปัตย์ได้เคาะชื่อคุณชายหมูหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่ากทมของพรรคประชาธิปัตย์คนปัจจุบันลงสมัครป้องกันแชมป์สมัยที่สองแล้วก็ตามเอาเข้าจริงก็ยังไม่มีใครในพรรคที่เป็นระดับแกนนำออกมายืนยันมีเพียงรายงานข่าวอ้างว่าพรรคเคาะชื่อแล้วแต่ด้วยเหตุผลทางเทคนิคจึงยังไม่อยากเปิดตัวในตอนนี้ ขณะที่สถานการณ์ภายในพรรคเพื่อไทยก็ยังสับสนไม่น้อยตามสภาพความจริงภายในพรรคที่มีสมาชิกแบ่งออกก้อนแต่ละกลุ่มก็พยายามผลักดันคนในสายของตัวเองหรือไม่ก็เสนอชื่อคนที่มีคุณสมบัติโดดเด่นขึ้นมาประกบกันกับผู้เข้าประกวดจากกลุ่มอื่นทำให้ช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมามีรายชื่อคนดังที่มีชื่อเสียงหลายคนปรากฏวนเวียนทางหน้าหนังสือพิมพ์ ว่าเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่พรรคจะส่งลงสมัครมีทั้งคุณหญิงหน่อยสุดารัตน์เกยุราพันธ์เดอะโต้งกิติรัตน์นรนองนายประพัฒน์จงสงวนนายปลอดประสบสุรัสวดีเป็นต้นล่าสุดก็เป็นชื่อของบิ๊กออฟพลตำรวจเอกเพียวพันธ์ดามาพงศ์พี่ชายแท้ๆของคุณหญิงพจมานที่กำลังจะเกษียณราชการบนเก้าอี้ผบตรในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้มีแค่ไหนยังเป็นเรื่องที่ต้องติดตามต่อไป รวมถึงในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ที่กระแสก็ยังไม่หยุดนิ่งอยู่แค่ชื่อของคุณชายหมูเสียทีเดียวแม้จะมีข่าวสสกทมในการหนุนหลังก็ตาม โดยยังมีชื่อของนายกรณ์จาติกาวนิชคู่หูออกฟอร์ดของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคนายองอาจคล้ามไพบูลย์รวมถึงนายธีรชนมโนมัยพิบูลรองผู้ว่ากทม แกนนำคัดค้านแผนทดสอบการระบายน้ำห่างกรุงของรัฐบาลรวมอยู่ด้วยยังไม่ถึงนาทีสุดท้ายโอกาสที่โผจะพลิกยังมีตลอดเวลาศึกชิงเก้าอี้ผู้ว่ากทมที่จะระเบิดขึ้นในช่วงต้นปีหน้ามีความสำคัญกับพรรคประชาธิปัตย์ที่จะต้องรักษาเก้าอี้ไว้ให้ได้เพราะจะมีผลต่อสนามเลือกตั้งสสกทมในระยะยาว ปัจจุบันนอกจากจังหวัดภาคใต้แล้วก็เหลือแต่พื้นที่กทมเท่านั้นที่จะเป็นป้อมค่ายอันแข็งแกร่งของพรรคประชาธิปัตย์ถ้าปล่อยให้พรรคเพื่อไทยเจาะไข่แดงไปได้เดี๋ยวเริ่มจากเก้าอี้ผู้ว่ากทมประชาธิปัตย์ก็จะลดระดับกลายเป็นพรรคการเมืองท้องถิ่นโดยสมบูรณ์ในที่สุด